ด่าพ่อผมไหมอ่ะ ฮะ
พ่อมึงเพื่อนกูพ่อมึงเพื่อนกู
เอาแล้วคุณด่าพ่อผมทำไม
ด่าพ่อผมทำไม
ไม่ต้องด่าพ่อไม่ต้องเล่นพ่อแม่
ไม่ต้องเล่นพ่อแม่
เองก็โตแล้วนะ
เองก็โตแล้วนะ
เป็นกล้วยอะไรสัส
อ้าว เออด่าพ่อกูทำไมอ่ะ
ด่าพ่อกูทำไมอ่ะ
แล้วด่าพ่อคนอื่นเขาทำไมอ่ะ
พ่อคนอื่นเขาทำไมอ่ะ
ด่าพ่อคนอื่นทำไมครับฮะด่าพ่อคนอื่นทำไมอ่ะ
ด่าพ่อคนอื่นทำไมอ่ะ
ไอสัตว์มาดิกับกูปะล่ะ เดี๋ยวกูปะล่ะ ด่าพ่อคนอื่นเหรอฮะ เลื้อนแหละสัตว์มึงเลื้อนเหรอ
ซึ่งเกลืองสุด
มาดิก็เอาหน่อยดิก็เอาหน่อยดิ
ดิก็ดิ
เดี๋ยวกว่าตายฟรีนะ
ดีกว่าตายฟรีนะ
ไม้ก็ช็อต
ไม้ก็ช็อต
เหี้ย
ปัญญาเอากูเปล่าไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
โอ้ยปัญญาอ่อนเฮียมันก็ได้ดิก็หนีได้ควายเฮียเลือนไอ้เฮียเด็กเฮีย
กล้วยอะไรไอ้สัตว์
เด็กเฮียอะไรอะไรบ่นเฮียอะไรควายเนี่ยโง่เฮียบ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรเฮียติ๋มเฮียติ๋มบ่นเฮียอะไรเฮียติ๋มปัญญาอ่อนไปเนี่ยมึงอะบ้าบ้าเนี่ยบ้าบ้าถุยเฮียปัญญาอ่อนเด็กเฮียหน้าโง่เฮียเฮียสลัมเฮียบ้าอะไรเนี่ยควายบ่นควายอะไรหน้าโง่เฮียพูดดังๆเด็กควายเฮียพูดเฮียอะไรเป็นอะไรของมึงเฮียอะไรอะไรเฮียเป็นเฮียอะไรมึงนี่โง่เฮียเป็นควายเฮียหน้าโง่เฮียมึงเฮียพูดเฮียแพ้ไม่อยู่ในควายเฮียกระจอกที่บ่ายเด็กเฮียอะไรพูดในคำเดิมๆควายเฮียกระจอกที่บ่ายหน้าโง่เฮียอะไรเลยเป็นเฮียอะไรโง่เฮียควายเฮียกระจอกที่บ่ายหน้าโง่เฮียหนีไปไหนได้ควายเฮียมันก็ได้แค่แพ้แหละควายเฮียมันก็หนีเข้าโรงพักเลยโง่ยิงเดือบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้เฮียหนีเข้าโรงพักไม่ได้เด็กเฮียไอ้โง่ไอ้เฮียโคตรสลัมไอ้เฮียโอ้ยเป็นอะไรของมึงอะควาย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 นี่ทำเฮียนี่หายุตูได้ไหมควายเฮียไม่กล้าเถียงกูเลยโง่ไอ้เฮียกระจอกที่ฝ่ายเด็กเฮียควาย เว้ยเขาก็โปกเลยว่ะ เสียปากดีเฮียไม่พูดอะไรสัตว์เฮียทำเฮียอะไรโง่เฮียไม่พูดอะไรควายเฮียทำเฮียอะไรเด็กโง่เป็นอะไรปีนเฮียอะไรที่ปีนไต่ควายอะไรไปจ้าไปได้เฮียเฮียโง่ไอ้โง่ไอ้ควายเฮียงงมึงควายไอ้โง่เฮียเป็นเฮียมึงเตรียมตัวโดนแบนเลยสัตว์ดับห้องหนึ่งเขาไอ้โง่เฮ้ยควาย